อ้าวมาแล้ว ครบแล้วเว้ย โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับ
อ่า เล่นตัวอื่นดีกว่าพี่
การแข่งขัน
ดักมีป่ะ
ซุปเปอร์ลีกนะฮะวันนี้
อืม
ก็อยู่กับน้องหมีนะครับเจอกับแคน SPT นะฮะ วันนี้ผมจะลองเล่นตัวใหม่
โอ้
โอเคหมีพร้อมไหมเล่นตัวไหนสรุป
เล่นคุยก่อนพี่ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเปลี่ยนตัว
โอเค คุยก่อนจัดไป วันนี้เราจะมาล้างตาล้างมือ <laughs> หลังจากที่แพ้ไป2นัดติด ชิบหาย แพ้เป็นว่าเล่น เอาแล้วนะ ไปเลย
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เขาเล่นตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ดักฮาโลวีนเหรอเอ้ยไม่ใช่ดิมาจิฮิโร่
ตาตายเลย
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
ตาตายเลยมั้งเนี่ย
โอ้โห เออว่ะ สายแพงด้วยเมืองแพง
4
เอาเว้ย
10
ต่อไปต้องเล่นโล่ละ
เฮ้ย ชิบหายแล้วบินด่วนออกนี่ซวยเลยนะ
12
เอ้ย ก้าวไว้หมีสู้ๆบาหลี ดึงนิดนึงดึงนิดนึงดึงช้านิดนึง โอ้โห <laughs> เอาแล้วเหี้ยโดนเกาะปะเนี่ย
ซ้
ชิบหายยัง นั่นไงเฮ้ย
12
มันอะไรมันจะไปไหนวะน่ะ
เสี่ยงดวง
โอ้โห
12
มีบินด่วนไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
อ๋อบินด่วนติดตัวนี่ว่ะ พี่กันก่อนนะก้าวก่อนแหละ เย็ดเค หมวกใหม่เขาเรียกว่าหมวกอะไรนะหมวกติดตัวหมวกบัฟ เอาไงหมี
ำฮัลโหลพี่ได้ยินเปล่า
เออได้ยินเปล่าได้ยินพี่ไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เ
6
พี่
ออ เจอพี่สาวจินนี่เข้าไป วันนี้
ตัวดาร์กธงมันออกหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ได้สังเกตว่ะไม่น่าจะออกถ้าออกนี่พี่เห็นแล้วแหละ
10
ตามแล้ว
เบิ้ลรัวๆ
ถ้าธงออกงานเข้าเลยเนี่ย
10
โอเคมีด่วนไหมเนี่ยมีเอ้ยไม่มี
เสี่ยงดวง
ไม่ได้พกมา
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ชี้เนาะ
มันไม่ค่อยออกอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยตกใจ <laughs> นึกว่าเขาชี้
เฮ้ย มีธงกำแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
มีธงเหรอ โอ้โห
มีธงมีธง
นี่
ตาฉันแล้ว
มันเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอวะเน็ต
รู้แล้วต่อไปต้องเล่นยังไง รู้แล้วรู้แล้ว
10 ตาฉันแล้ว
ล้มก็ล้มดิต่อไปอะ จับไปจับไปจับให้ได้
12
เอาละเว้ย
ตาฉันแล้ว
เล่นนี้เลยเหรอเนี่ย
11 ยิง11แล้วกัน ปาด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 โหงออกไหม โหมันไม่ออกอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้
ดวงเราไม่ค่อยมีไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน
โอ้โหดูเขา
2
บินอีก เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว โลออกเว้ย
ผมเนี่ยจะตายนะเนี่ย
<laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เสี่ยงดวง
เออแลกเมืองแม่งไปก่อนเลย <laughs> แลกเกาะแลกเกาะแลกอะไรก็ได้แลกไปเถอะ <laughs> หมีแลกเกาะเว้ย
ได้ไม่ได้เลย
ไม่มีเมืองเลยอีอ่ะไม่ต้องแลกแล้ว <laughs> โอ้ยชิบหาย
ต้อง โดนตัดการ์ดอีกก็
เอา
ยับเลยนะ
<laughs> น้องกู
ใครมันคิดว่ามาไม้นี้วะเนี่ย
เขามาแบบแปลกมากเซตเขาแบบนะ
ตาฉันแล้ว
รับมาเหนือเมฆแบบนี้ใครจะไปรู้เนี่ย
โอ้ลูกเต๋ากูทำไมมันแบบกากๆจังวะ
เสี่ยงดวง
นั่นไงอุ้ยเกือบโดน
โดนตัดแล้วล่ะ
มีธงไหมไม่มีฮะ
เย้
อืม
เมืองถูกยึดไปแล้ว
หมีมีเงินไหมเนี่ย
เห็นแล้วครับ
โอ้ยเฮียหมีแม่งจนว่ะชิบหายละ
7
สีแดง
เหงาเมืองฉันไป
ซื้อง่าย
ไปยาวไปก่อน โอเค
12
เบิร์นสี่
ๆโอ้เอ้ย
เบิร์นสี่ได้อยู่
เล่นกับพี่แบบนี้เลยเลย เฮ้ย
4
เล่นยับเลย
อย่าเอาเมืองฉันไป
เล่นแบบมาไหม ใครจะไปคาดคิดใช่ไหมดอกนี้
9
อืม
หลุดนี่
อืม
โหเสียดายเนาะถ้าไปเหยียบที่คอนสแตนตินได้น่าจะดูดเงินได้อยู่เนาะ
น่าจะโดดมีเงินอยู่นะ
7
โอ้ยเอาเว้ยโล่ออกหน่อยเว้ยเฮ้ย โอ้ยโล่ลูก
อย่าเอาเมืองฉันไปตาฉันแล้ว
อุ้ย
เงียบกริบเลย
เอาละกูจะไปไหนดีละตอนจังหวะนี้
ยิงยาวเลยก็ได้ยิงยาวๆเลยก็ได้
เออยิงยาวอ่ะเอาวะ สร้างแลนด์มาร์กก่อนแล้วกัน
12
ยิงยาวแล้ว สร้างแลนด์มาร์คแล้วไปหาจิ้งจอก
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
11แล้วกันเนาะ
ผมอีกทีเดียวก็เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
ผมอีกทีเดียวก็จบเพลแล้ว
โอ้ย9อีก เหี้ย
ใครจะไปคิดว่าจะมามุกนี้แล้วเนี่ย
12
<laughs>
ตายอยู่เนี่ย
โอ้โห
2
หมีตัดไม่ได้อีก
เจ๋งอะ
เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมแล้วเนี่ยจังหวะนี้
เมืองถูกยึดไปแล้ว
โอ้โห
Double 12
ใจเย็น เออ โอ้โหมึงจะเอา2อีกเหรอ
2
ใจร้ายชิบหาย
อย่าเอาเมืองฉันไป
หมีมีเงินตัดโอ้โหไม่มี
อื ม
Double 10
มึงไปอะไรอย่างนั้นไอ้บ้า
<laughs> โอ้ ไอ้เหี้ย
ล้มเลย
โอ้ โอ้
ไม่ไหวเนี่ยตาเนี้ย
โอ้
2
โอ้แล้วทิ้ง
เจอแบบนี้ก็
พี่อยู่คนเดียวโอ้ หมี ไอ้บ้า
4
ใครไปคิดว่าจะมามุกนี้
ตาฉันแล้ว
พี่ต้องไปยิงยาวอ่ะยิงยาวก็โอ้ยิงยาวก็ไม่ได้ต้องตัดตรงนี้ก่อน
เปลี่ยนตัวเล่นแล้ว
โอ้โห วู้
ใช้การป้องกันไหม
ยับเลย
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
สร้างแม่งเลยสัตว์
เปลี่ยนตัวเล่นก่อนตัวไหนดีวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยยังเว้ยหมียังเว้ย
เจ๋งอะ
โอ้โหอีเหี้ยมึงจบได้แน่เลยว่ะ ตายละพระเจ้าจอร์จเอ้ยยังเอ้ย
6
โคตรลุ้นเลย
ตาฉันแล้ว
ยิงยิงยิงยาวๆไปลูก นั่นแหละ
12ใช้การป้องกันไหม
โอ้โห 10M
อืม
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้วตาฉันแล้ว
โอ้โหไอ้ห่า ขอด่าที แม่งไม่ออกเลย
8ตาฉันแล้ว
มามุกนี้ตามไม่ทันเลย ครับผม
12ตาฉันแล้ว
เออเอาเว้ยมันต้องออกสักเมืองดีวะเฮ้ย
3 ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
เชี่ยพี่เล่นสามหลังแล้วว่ะเอาแล้ว หมี
ซื้อเลยพี่
ยึดเมืองได้แล้ว
เออ กูลุ้นอยู่เนี่ยกูเงียบกริบเลยเนี่ยจังหวะนี้ สร้างนี่ก่อนแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
โขงแม่งไม่ออกว่ะสองรอบแล้วเนี่ยโคตรเหี้ยเลย
ตั้งแต่เล่นตั้งแต่มา2 วันแล้ว เงียบ2 วันติดเลยผม
12
แล้วมันมา12อีก อย่า เอ้ยเอาเมืองกูไปแล้ว โอ้
เมืองถูก
ชิบหายแล้วอะไรอีกวะเนี่ย แม่งออกพึบพับพึบพับเลย skill แม่ง10
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลอีกต่างหาก โอ้โห แล้วก็ออกเกาะไม่ออกอีกโอ
ออก้ตัวไม่ออกด้วย
ยเจ็บปวด
10
รวดร้าว โอ้
6
โห
เย
ยังมีการแวะเอาเมืองตรงนี้
้ เมืองถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห คิดอยู่ ดูดอีก
ตาฉันแล้ว
เอ้ยไม่ออกเว้ย เฮียกูจะตายห่าแล้ว
แม่งกาตายเลย
ใช้การป้องกัน ไม่แล้ว
โอ้
8
เอาเว้ยลุ้นซื้อเมืองเอาเว้ย โอ้โห
ไม่ออกเลยซื้อเมือง
9
เอ้ยมึงโดนแล้วแหละคอนสแตนติน
สุดยอด
เออเอาเว้ยเอ้ยเอ้ย จีฮีโร่ไอ้ดิประเด็นน่ะ ตัวนี้แหละมาฮีโร่เนี่ย โอ้ยชิบหาย
4
อ๋อ
เปลี่ยนตัวก่อน
12
อะไรมันจะอวยขนาดนั้น
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ตายตายอย่างงี้
ออกรัวๆตี้เขาอะ
สวัสดีค่ะ
เอาใหม่เกมที่สองแล้วกัน
เปลี่ยนตัวอะไรดีวะเนี่ยกำแล้วไง เปลี่ยนตัวก่อน ไม่ใช่เราเปลี่ยนตัวเขาเปลี่ยนมาอีกมุมอีกนะ
แก้
คือจะเป็นอย่างนั้นคือประเด็น
แก้เกม แก้เกมยังไงดีครับ พี่เล่นตัวนี้นะแต่พี่จะว่าจะเล่น
อือหือ
พี่ว่าจะเล่นล้มละลายแม่งเลยไหมสัตว์ มี
ล้มเลยก็ได้พี่
นะ สร้างแม่งเลยเดี๋ยวก่อน ถามหลังถามหลัง รัวๆ ต้องเอากล่องบินไปแล้ววะไม่ได้วะอีมาฮิโร่แม่ง บินด่วน แปลน อ่ะเซตนี้แหละสร้างสามหลังอย่างเดียววะเอาเว้ย โข่งไม่ออกอ่ะมัน
พี่เล่นตัวอะไรอะ
ตัวเดิมนี่แหละ โข่งออกพอลุ้นอยู่นะเมื่อกี้
อื ม
พอจะพลิกเกมได้อยู่ มา
ต้องเอาโครงไป
ถ้าเขาเล่นเซตเดิมอ่ะเราต้องจบไวๆหน่อย
เอาอะไรไปทำดี
เราต้องเน้นไวว่ะหมีไม่ไหวว่ะงั้นอ่ะเกม
ไม่ทันนะดิจิ้งจอกมันได้จิ้งจอกมันได้บินแล้วเราไม่ทันนะ
เออจังหวะเกมแรกก็คือ
ถ้าจิ้งจอกได้บินเราไม่ทันแล้ว
จิ้งจอกบินใช่จิ้งจอกแม่งบินว่ะเฮ้ยเอ้ย ถ้ามันไม่ได้บินนะมันโดนเราแล้วแหละ
บินก่อนไงมันได้เปรียบเลยถ้าบินได้บินก่อน
อ่ะไทยใช่ไหมโลกเออโลกไทยใช่ไหมประเทศไทยใช่ไหม เออโลกไทยนี่หว่าเออถูกป่ะ
โอ้โห
มาเลยมาเลย
จังหวัดไทย
เอาเว้ยเอาเว้ยสู้เว้ย เขายัง ปะโถเอ้ย
เอาเราแพ้ไปทีม นึงแล้วอะ อะไรวะเนี่ย เราแพ้ไปทีมนึงแล้ว
เอา
เฮ้ย
เหรอ
กรรมแท้ๆ ไม่ได้ไม่เข้าห้องแข่งไงแพ้เลย
ใครโอ้ยเสียดายว่ะ เสียคะแนนฟรีๆเลย
เสียไปฟรีคะแนนหนึ่งเลย ไม่เข้าห้องแข่งเฉยเลย กรรมแท้
กูเปลี่ยนสีให้ก็ได้เอา
ๆเขาจะเปลี่ยนเซตหรือเปล่าประเด็นตรงนั้นแหละ
พี่ว่าเปลี่ยนว่ะถ้านานขนาดเนี้ย เฮ้ยอย่าไปเปลี่ยนตามเขาหมีเราก็เล่นเซตของเราที่เรา
หรือเราจะไปใช้เซตเดิมดิ
เราก็เซตของเราที่เราเตรียมมานี่แหละ
วัดใจไปเลย ไม่ใช่ ผมเปลี่ยนไปเล่นเอเรียวทองนะเผื่อเขาพกนั่นมา
อ๋อถึกๆหน่อยไง
ที่ใส่โล่เปล่าวะ
ไม่มีโล่อยู่ในหมวกก็มีหมวกแล้วเนี่ย
แล้วก็ใส่โคก แน่นอนนะนานขนาดนี้ แน่นอนละ
เออ รู้กันหมดแล้วเปลี่ยนเซตทั้งบ้าน เปลี่ยนกันทั้งขโยงอะไรเงี้ย
อยู่ที่ใครจะหลอกใครได้ ตอนนี้
เขาเปลี่ยนเขาเอาเซตนั้นมาแล้วเขาเสือกได้บินก่อนไง ถ้าเขาไม่ได้บินเนี่ยโอ้ยโดนเราแหละ
เขาเซตนั้นมาแล้ว ระดาสองเขาต้องคิดว่าเราต้องเอานั้นมาแน่เลย
เออ เอาเว้ย อีเหี้ยนี้ก็ร้องอย่างเลยนาฬิกา ไปเว้ย
เริ่มเกม
ต้องสู้แล้วเว้ยตานี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โหโคอี้กูว่าแล้วไง
ว่าแล้วไง จริงๆด้วย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้โหไม่ได้เปิดก่อนด้วย
อย่างที่คิดเลย
เซตไวว่ะ มึงเอามาซะเต็มยศเลยไอ้เหี้ยโลเลอร์
6
ที่หายแล้วหมี โอ้ย
8
ไม่
เอามาซะเต็มยศเลย
ตาฉันแล้ว
โดนเขาหลอกซะเต็มที่เลย
ตายแล้วอย่างนี้ไม่เป็นไรเราตามเกมเว้ย
มันเล่นเกมหรือว่าเล่นมายากล
<laughs> เฮ้ยแต่เขาวางแผนกันมาดีงั้นแหละ
4
เล่นตาม
บอกแล้วจะไปเปลี่ยนตามเขาเห็นไหมล่ะก็บอกว่าให้เล่น
ตามแผนดียอมรับเลย
ก็บอกว่าให้เล่นตามแผนเรา ชิบหายละ
ทำแผนเรา
6
เขาเปลี่ยนปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนหน่อยดิ
เอ้ย
แล้วถ้าเช่นเดิมเราก็ตายอีกทีนี้
<laughs>
7
ตายตายแบบนี้ตาย
อย่าไปกลัวแหมอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ที่แน่ๆไปตัดเมืองเขาก่อนไป
10
<laughs> แล้วเอาตัวนี้มาโอ้โหพระเจ้า
เอเชียว่ะ
เฮ้ย นึกว่าบินออกแหม
อย่าเอาเมืองฉันไป 4
ได้ทอย
โอ้เอ้ยเอาเว้ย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 
เอ้ยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
เอาเว้ยเว้ย
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
เออ แล้วไม่ใส่บินด่วนมาโอ้โหเอาโล่มากูนี่หนักใจชิบหาย
เสี่ยงดวง
กำ
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีประโยชน์นะ
นี่มีประโยชน์เหรอเนี่ย อันนี้มีประโยชน์แล้วใช่ไหมฮะ
ตาฉันแล้ว
มีประโยชน์แล้วเนี่ย
โอ้โห
โล่ผมอะ
2
โอ้ยกูปวดหัวเลย
อย่าดูถูกนะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเบิ้ลให้รัวๆก่อน
2
วางเมืองให้ก่อน ซื้อคอนโดอ่ะคอนโดสักหลังหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
เอาเป็น6แล้วกันเผื่อได้ซื้อต่อ
8
8ก็ได้วะเผื่อได้ซื้อต่อเว้ย เสียวดากเลยจังหวะนี้ นั่นไง
2
เบิ้ลมาเลยว่ะ
มีแท็กซี่มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีเฮียอะไรเลยครับมีแต่โล่
เอาโล่มานี่แหละ
ไปตัดก่อนเว้ย
แม่งโคตรโหดเลย
โอ้โห
ต้องตัด
โอ้ยชิบหายแล้วกูว่าแล้วไง
4ตาฉันแล้ว
พี่เล็ง10นะเพราะว่าเผื่อได้ซื้อต่อว่ะ
10
นี่ไงกูบอกแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้
นั่นไง
ยึดเมืองได้แล้ว
นี่เหนือความคาดหมาย เฮ้ยเอาเว้ย <laughs> กูจะไปไหนต่อดีครับ
ยาวๆเลย
ยาวๆยา
ยาวๆเลย
วๆ เอาแล้วเอาแล้ว
ขอสี่ขอสี่
ตาฉันแล้ว
สี่แบบ
ขอสี่ไม่เบิ้ลโชว์หน่อย
สี่ไม่เบิ้ลจัดไปโอ้ยเหี้ยโอ้หก
ขอ
เฮ้ยโอ้โห
ออกเกาะไม่ออกอ่ะ
ออกเกาะไม่ออก
Double 12
ชิบหาย
มันเป็นอย่างนั้นน่ะออกก่อนเป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้เอาแล้ว เอาแล้วชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอ้โหเมืองใครวะเนี่ยเอ้ยเมืองโอ้โห
10
เมืองหมีกูรู้ว่าเลโคอี้อยู่กูจะลุ้น
อย่าเอาเมืองฉันไป
โอ้โหสามหลังออกว่ะ
ตามหลังเขาออกรัวๆเลย
โอ้โหเฮี้ยมาก
สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลสองเลย
8
เบิ้ลสองออกแปดอะ ไม่บินอีก
อ๋อ โอ้ย
อืม
ไอเรากูอุตส่าห์ดีใจว่าพลังโอยมันจะมา
เย้
ที่ไหนได้
มันเป็นอย่างนั้นอ่ะเออ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
<laughs> ตายหาแล้ว
มันเป็นอย่าง จริง
โอ้ยเอาแล้วเบิ้ลหกอีก
สร้างแลนด์มาร์ค 8
โอ้ยเอาไป
พลังอวยไม่เคยมีอะฝั่งเราอะ
<laughs> เอาไปให้หมด
เมืองถูกยึดไปแล้ว 9
เออเอาเว้ยเผื่อได้เว้ย
ใช้การป้องกันนะไม่นะ
เผื่อซื้อได้ นั่นไง
มันเป็นอย่างนั้นน่ะ
โอ้โห
ทุกทีอะ
7
โอ้ยเอ้ยตายแล้วอย่างเงี้ย มันตัดไม่ได้อ่ะ เออไปหมีไป ไปเว้ย
10
ขอ12ออก10อะ
ไม่เบิ้ลให้หน่อยเนาะ
ตามเลย
เฮ้ยแต่เขาจบยากอยู่นะเบิ้ลสอง
ไม่เบิ้ลเบิ้ลไม่ออก
โอ้โหชิบหาย
2
ตายยังเขียด
นี่เกือบชนะแล้วเชียว
เหี้ยเจ็บปวดว่ะตาเนี้ย อย่าเพิ่งมาชวนเดี๋ยวก่อน
ดวงเราไม่มีเลย
เออ <laughs> โอเคเจอกัน
จะทอยจะปิดได้อยู่แล้ว
ไป
แท็กซี่ไม่ออกเลยนะไม่ออก
เออ
ยอมเลย
พลาดเองแหละไอ้เหี้ยเอ้ย เราต้องไป <laughs> หัดเล่นมายากลอย่างเขาบ้างละ
เดี๋ยวเราเอามั่งเดี๋ยวเราเอามั่ง
เออโอเคเจอกัน คลิปหน้า
โอเค
ครับผม โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับขอบคุณน้องหมีแล้วก็ขอบคุณแคน STP ด้วยนะฮะวันนี้โหยสนุกมากเลยนะฮะตื่นเต้น ได้เจออะไรแปลกใหม่นะฮะไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะมีเซต อะไรให้ลุ้นกันขนาดนี้อ่ะ ก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วกันเนาะเกมนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูผลแพ้ชนะกัน ในคู่อื่นแล้วกันเนาะเดี๋ยวลงมาให้ใต้คลิปนะฮะแล้ว เดี๋ยวมารีวิวกันให้แบบชัดเจนแล้วกันสำหรับ เซียร่าหรือว่าพี่สาวของจินนี่วันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมทำให้นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามกันนะฮะโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับผม เจอกัน